สวัสดีค่ะ พบกับ WANDER HOBBY นะคะ วันนี้อ้อนจะพาทุกๆคนมาปลูกเจ้าไทรใบสักลงกระถางกันอีกแล้วค่ะ พอดีว่าวันนี้อ้อนเพิ่งได้ต้นนี้มาค่ะ ก็เลย จะเอาเขามาลงกระถางก็ให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะปลูกไทรใบสักหรือว่ามีไทรใบสักอยู่แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มต้นเขาเลยค่ะ อันนี้เป็นฟอร์มต้นของเขานะคะ วันนี้อ้อนมาเย็นหน่อยพอดีเพิ่งกลับเข้ามาค่ะ มาถึงก็ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลย จะมืดๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย ฟอร์มต้นของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ้อนจะชอบให้ข้างบนเนี่ยเป็นใบเยอะๆ แต่ว่าฟอร์มต้นวันนี้ เราจะได้ลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ปกติอ้อนจะมีแต่เป็นลำต้นก้านเล็กๆนะคะ วันนี้อ้อนจะได้ฟอร์มต้นที่ เป็นต้น ค่อนข้างใหญ่ ประมาณนี้นะคะ อยู่ในถุงเช่นเดิม แต่ไม่หนักเท่าคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วหนักมาก นี่ก็น่าจะ 5-6 โลได้ เนี่ยฟอร์มต้นเขาใหญ่ แล้วก็แตกกิ่งขึ้นมานะคะ แตกกิ่งขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย อันนี้คือฟอร์มต้นของเขานะคะ ใบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะใบใหญ่ค่ะ ถ้ารากเขาได้เดิน พอดีว่าเราต้องเปลี่ยนให้เขาด่วน เพราะว่าเขาอยู่ในนี้มานานแล้ว แล้วก็รากเขาไม่รู้จะไปไหนแล้ว เขาก็เลย ไม่ได้โตเป็นใบใหญ่ให้เราเห็น อันนี้กระถางปูนเช่นเคย นี่นะคะ 14-15 นิ้วเนี่ยแหละ อ้อนจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ถามมาก็ลืม โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมดินปลูกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววัสดุปลูกที่เราจะใช้นะคะ อย่างแรกเลยอ้อนจะใส่กาบมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะกาบมะพร้าวสับ เอาชิ้นใหญ่ๆ ลองรองก้นไว้ก่อนเลย ดินที่ใช้เป็น ดินมูลไส้เดือนเช่นเคยค่ะ ไส้เดือนนะคะ อ้อนมีหินภูเขาไฟก็เลยจะใช้หินภูเขาไฟ ผสมไปกับ ดินด้วย กะกะเอาไปเลยค่ะ คลุกคลุกคลุกไปเลยค่ะ โอ้เดี๋ยว โรย ยาฆ่าแมลงลงไปหน่อยนะคะ ตัวไอ้นี่มันจะมาไอ้พวก ตะเข็บอะไรพวกนี้ โรยๆค่ะ กาบมะพร้าวสับนะคะ เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน คลุกเข้าในกระถางเลยแล้วกันนะ โอ้ยเล่นแต่ของใหญ่ๆ เทเข้าไปเลย แล้วก็คลุก เห็นไหมคะ นี่นะ รับบทคนสวนตลอดเลย โอเค คราวที่แล้ว ถุงใหญ่นะ เราก็จะทำเหมือนเดิม ก็จะตัด เหมือนเดิม แต่คราวนี้เบากว่าแน่นอน เบียงมันแคบนี่นา ใช่ไหมคะ ตัดอีกหน่อย เพื่อนเพื่อนดูรากเขาค่ะ ที่เราลำบากมากแล้วเมื่อกี้เอาออกมาเนี่ย รากเขาใหญ่แล้วเขาแทงทะลุถุงลงมาเลยเอาออกค่อนข้างยาก โอเค เดี๋ยวเรามา ปลูกเขาต่อเลยค่ะ โอ้โห เลอะเทอะไปเลยอ่ะ โอเค ยังไงต่อ เอาดินใส่เหมือนเดิม อยู่ในกระถางปูนเราต้องให้เขาระบายอากาศระบายน้ำออกให้ได้ ดีที่สุดนะคะ เอาใส่เพอร์ไลท์ไปหน่อยดีกว่า เพราะว่า ถ้าน้ำเขา แฉะอะ มันจะทำให้ ใบเขา เป็นดำๆอะ รากก็จะเน่าง่ายๆ อ้าวลืมให้ดูเลยค่ะ บังกล้องหมดแล้ว เหลือขอบๆเขาไว้นะคะแต่อันนี้เหมือน ว่า อะไรที่เป็นดินเจอดินเหนียวอย่างนี้เอาออกนะคะ เอากาบมะพร้าวกรบๆไปหน่อยก็ได้ อ้อนจะชอบ ใส่ให้มันมองเห็นรากอะเนี่ย อ้อนจะไม่ชอบกบ หมดเพราะว่าเวลาที่เราเห็นรากเขาอะ ตรงเนี้ย เขาก็จะแทงรากฝอยออกมาพอเราเห็นรากฝอยว่าเขาแทงเราจะอุ่นใจว่าโอเคเขา รากเขายังเดินอยู่ยังมีการเติบโตอยู่ อ้อนลืมใส่ปุ๋ยใช่ไหมอ่ะ อ๋อ16 16 16ค่ะโรยเขาไปหน่อย หยิบมือนึงจริงๆต้องคลุกกับดินเมื่อกี้ลืมอีกแล้ว เห็นไหม เหนื่อยอะค่ะวันนี้ ลุยข้างนอกมาทั้งวัน วันนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนกระถางก็เลยแบบให้เพื่อนๆดูหน่อยไหนๆก็เปลี่ยนละ เผื่อบางคน อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ยากหรอกค่ะง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูลำต้นเขา เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ฟอร์มต้นเขานะคะ ลงในกระถางของเราเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย จริงๆใส่ดินใส่กาบมะพร้าว หินภูเขาไฟนิดหน่อยก็ได้ แต่อ้อนอยากใส่เพอร์ไลท์เท่านั้นเอง อยากให้เขาแบบระบายน้ำออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เราปลูกในระเบียงอะค่ะ ลมก็จะเข้าบ้าง เลยอยากให้ดินเขาโปร่งๆ ยังไงเขาก็อยู่ได้ค่ะ เขาชอบแดดนะคะ สำหรับเจ้าไทรใบสักต้นนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผลงานการปลูกไทรใบสักลงกระถางวันนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเขาแตกใบเดี๋ยวอีกสักเดือน 2 เดือนอ้อนจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ปลูกเขาลงกระถางแล้วการเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่รับรองว่าเขาไม่ตายหรอกค่ะ ตราบใดที่เรายังให้เขาอยู่ข้างนอกนะคะ เรารู้ว่าสภาพเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงนะคะ อากาศถ่ายเทหรือเปล่า น้ำพอไหมหรือเยอะเกินไปนะคะ แดดสำคัญเลยใครขายไอติมได้ยินไหม <laughs> ไม่กินค่ะ แดดสำคัญไหมนะคะ อันนี้ ไม่ใช่ค่ะ แดดนี่คือสำคัญเลยนะคะสำหรับไทรใบสักของอ้อนเนี่ย แดดก็จะโดนจัดช่วงบ่าย สักบ่ายสองบ่ายสามลงไปเนี่ย แดดจะเริ่มมา เพราะว่าเราอยู่ในช่วงพระอาทิตย์ตก ก็จะเห็น แดดก็จะส่องเข้ามาเขาจะได้แดดช่วงนั้นก็ถือว่าโอเคสำหรับเขานะคะ ก็จะไม่ได้โดน 100% แต่ไทรใบสักจริงๆแล้วเขาชอบแดดค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาวันแรก ซื้อมาจากข้างนอกแล้วเอาเข้าบ้านเลยอย่างนั้นน่ะ มีสิทธิ์ตายได้ง่ายๆเลยนะคะ เราต้องค่อยๆปรับสภาพเขาค่ะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ